อ่ะข้อสามนะคะเขาถามว่าความหมายของการปฏิสนธิอ่ามาแล้วคำนี้การปฏิสนธิคืออะไร ข้อใดชัดเจนที่สุด นะคะกอไก่การกำเนิดของทารก ขอไข่การเริ่มต้นชีวิตของคนเรา คอควายการถ่ายทอดลักษณะของพันธุกรรม งองูการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ นะ การปฏิสนธิคืออะไรเรามาดูมาโฟกัสตรงนี้ก่อนการปฏิปฏิสนธินะคะก็คือการที่ไข่ นะคะของเพศหญิงเนี่ย นะมีการผสมกับอสุจิ อสุจิของเพศชายถูกไหมคะนะ การที่ไข่ผสมกับอสุจิเนี่ยเราจะเรียกว่าการปฏิสนธิซึ่งการปฏิสนธินี้เนี่ยเราจะเป็นแบบอาศัยเพศ นะมีการ ผสมมีการ ปฏิสนธิแบบอาศัยเพศนะคะก็คือไข่เนี่ยเข้าผสมกับอสุจิ นะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ความหมายที่ชัดเจนนะคะไข่ก็คือของเพศหญิงถูกไหม อสุจิก็คือของเพศชายถูกไหมคะ เราก็จะเกิดเป็นนิวเคลียสขึ้นมา นิวเคลียสที่อะไรคะ ได้รับ การผสมแล้ว นะคะก็คือมีอันนี้เป็นฟองไข่ถูกไหมอันนี้เป็นฟองไข่อันนี้เป็นตัวอสุจินะคะอ่ะพี่อาจจะวาดไม่เหมือน อ่ะอสุจิเนี่ยผสมอยู่ในนี้แล้ว นะคะ ปุ๊บทีนี้เนี่ยพอเวลาผ่านไปเข้าผ่านไปเข้านะคะเราก็จะเจริญเติบโตออกมาเป็นตัวอ่อนเป็นทารกนะคะดังนั้นแล้ว ความหมายของการปฏิสนธิที่ชัดเจนที่สุดในข้อนี้ก็คือต้องจะต้องตอบกอไก่นะ การกำเนิดของทารก นะคะ ขอไข่เนี่ยที่พี่ไม่ตอบขอไข่เนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าการเริ่มต้นของชีวิตคนเราจริงแต่ว่ามันยังไม่ถูกต้องที่สุดจะต้องเขียนว่าเป็นวัยทารกด้วย นะคะ คอควายเนี่ยที่ไม่ใช่การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของยีนและ โครโมโซม ดังนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความหมายที่ชัดเจนที่สุดของการปฏิสนธินะคะงองูการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ข้อนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า เมื่อไข่เนี่ยผสมกับอสุจิปุ๊บเราจะเรียกว่ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้นดังนั้นมันเป็น จุดเริ่มต้นเป็นการกำเนิดของทารกนั่นเอง นะคะข้อนี้เคลียร์นะ
HighSpeed MathsCenter เข้มข้นทุกเรื่องเจาะลึกทุกสูตรลับ